ขอบคุณมอนิเตอร์หลายด้วยจ้ะ ลองเก็บตัวเงียบเบื่อยมามากอลองอยู่เงียบเงียบอยู่ดูบ้างไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องการของเกี่ยวเอาไม่ออกไปเที่ยวเบื่อคนมากก็พอเจอเธอเข้า ก็ จ้า
หนึ่งวันหนึ่งเพลง
หนึ่งวันหนึ่งเพลง เพลงเดโน่นี่คืออยากแค่ ทางฝันบ่ทันหอดคืนก็ได้ค่ะ
อ่ะ ทางฝันพระท่านหอดเกลืองอาจารย์ทิม
เอาแต่คีย์บอร์ดก็ได้ค่ะอาจารย์
จบเพลงนี้นะครับเดี๋ยวคณะกรรมการขึ้นสู่บนเวทีนะครับ
เอาแต่คีย์บอร์ดคนบ่ลองวะ
ลองตัว ลองเสียแล้วติ
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางไลฟ์สดเด้อค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบรบือทุกคนนะคะ ลูกสาวชาวนาห่างบ้านมาไกลแดนนา ดอน ถิ่นคนปันปอนจากบนนอนที่เคยอาศัย ความทุกข์ความยากมีความลำบากคนเคยเว้าใส่ ลบคำมินด้วยแรงหัวใจมายืนจับไม้ส่งเสียงวอนวอนสาวนาลาดอนยังจำคำสอนพ่อแม่เอิ้นสั่ง ให้หานให้สู้อย่าล้มความหวังสิพ่ออีหยังให้อดทนไว้ คือทอดหน้าพ่อแม่ ลูกเมื่อยหลายแท้จนน้ำตาไหล คิดฮอดคำเว้าแล้วมีแห้งใจ สิอดทนไปให้ฮอดปลายฝัน คันเมื่อยบ่ยานยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำเที่ยวไปก็แฟนทั่วทิน ความจนมันบีบหากินยังชีพชาวศิลปินบางมือต้องน้ำตารินย้อนคำมินคนเขาเอาเย้ย ก็บ่เป็นหยังเห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้า แค่นี้ก็ใจเบิกบานเส้น ทางฝันว่าทันฮอดเคิง ลบความเหนื่อยล้า ก็ย้อนมีแห่งใจผู้เบิง ลูกหลานมาขอสนเพิงว่าทันฮอดเคิงเด้อเส้น ทางฝัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่หลายๆเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ คันเมื่อยบ่ยาน ยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำเที่ยวไปก็แฟนทั่วทิน ความจนนั้นบีบหากินเลี้ยงชีพชาวศิลปินบางมือต้องน้ำตารินย้อนคำมินคนเขาเว้ายาย ก็บ่เป็นหยังเห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้า แค่นี้ก็ใจเบิกบานเส้นทางฝันว่าทันฮอดเคิง ลบความเหนื่อยล้า ก็ย้อนมีแห่งใจ ผู้เบิ่ง ลูกหลานมาขอสนเพิงว่าทันฮอดเคิงเด้อเส้น ทางฝัน ให้รักอุ้มชูนานนานลูกอีสาน อย่าลืมหมอ ลำ ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าแม่
ทางฝันบ่ท่านเคือง
ขอบคุณค่ะ
เป็นอีกหนึ่งงานเพลงนะครับที่ทางผู้เรียบเรียงและผู้ร้องนะครับขับกล่อมใน รู้สึกถึงวิถีชีวิตของชีวิตหมอลำนะครับและก็หลักเหงาของคนอีสาน ถิ่มอีสานไปแล้วอย่าลืมหมอลำเด้อว่าสั่นนะครับอ่ะช่วงนี้นะครับขออนุญาตกลับเป็น